สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาแกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่แม่ผึ้งตัดมาจากสวนของพี่สาวนะคะ วันที่ไปเอาน้องวัวนั่นแหละ ขอพี่สาวมาหน่อนึงเนาะนึกอยากจะแกงเปรอะค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาแกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะที่แม่ผึ้งไปเก็บมาจากเขากระโดงนะคะ ปีนี้เห็ดเผาะขึ้นเยอะมาก ออกเยอะมากแล้วก็มีผู้คน จากทั่วสารทิศนะคะ แถวบริเวณแบบละแวกใกล้เคียงเนาะบุรีรัมย์นะคะ แม้กระทั่งจังหวัดโคราชก็ยังมีมานะ ที่แม่ผึ้งลงคลิปไปนะคะ หน่อไม้แม่ผึ้งก็นำมาฝานบางๆแบบนี้จ้ะไม่ได้สับเนาะจะฝานบางๆ แล้วก็นำมาต้มค่ะ หน่อไม้ของพี่สาวจะเป็นพันธุ์กิมซุงนะคะอาจะต้มแป๊บเดียวสักครึ่งไม่ถึงครึ่งดอกประมาณสิบห้านาทีก็พอแล้วจ้าแม่ผึ้งก็จะแกงใส่เห็ดด้วยนะเห็ดกอแดงเนาะเห็ดรวมที่แม่ผึ้งไปเก็บมาวันนั้น ดีใจมากเลยว่าที่เห็ดดอกแบบนี้ออกแล้วนะคะแม่ผึ้งก็จะแกงใส่ฟักทองจ้าเป็นแกงเปลือกหน่อไม้ใส่ฟักทองใส่เห็ดเผาะนะคะฟักทองซื้อมาแค่อ่ะแค่นั้นแหละเท่าที่เห็นนะคะ เสี้ยวเดียวเนาะเขาแบ่งขายไม่ได้ซื้อเป็นลูกนะคะ ซื้อเป็นลูกมาก็แกงไม่หมดจ้ะ ปอกเปลือกให้สะอาดแล้วก็นำมา เฉาะเฉาะแบบนี้เนาะแม่ผึ้งก็ไม่ได้หั่นใส่เขียงเนาะหั่นกับมือแบบนี้เลยจ้าก็ชิ้นก็ประมาณนี้เลยค่ะตามชอบ ฟักทองมันมากเลยนะเหนียวมากเลยนะคะแม่ผึ้งหั่นยากมากเลยเหนียวแน่นมากต่อไปก็จะมาซอยตะไคร้ค่ะตำพริกแกงนะคะใส่ตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดพอหยาบจ้ะ ละเอียดแค่ไหนก็ตามใจเลยเสร็จแล้วเรานำมาลงครกตำเลยค่ะมีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งนะคะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะจ๊ะตำไปเลยนะคะระหว่างนี้แม่ผึ้งจะให้พ่อน้องบีมตำพริกแกงให้เนาะแล้วแม่ผึ้งก็จะมาเด็ดชะอมจ้ะชะอมสดจากต้นเลยนะนี่ดูมดแดงวิ่งกันขวักไขว่เลยจ้าชะอมหลังบ้านนะคะที่สวนหลังบ้านของแม่ผึ้งก็มีชะอมอยู่ต้นหนึ่งต้นน้อยๆแต่กินได้ทั้งปีเลยจ้ะ ชะอมยอดอวบๆนะคะ ทอดใส่ไข่นี่ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะนี่แม่ผึ้งก็ใส่ชะอมเยอะๆเลยค่ะ ชะอมยอดอวบๆเลยจ้ะชอบมากชอบน้อยก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะเพื่อนๆนี่เลยเด็ดชะอมไปจ้ะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยใบแมงลักนะคะใบแมงลักก็ซื้อมาค่ะที่สวนหลังบ้านหมดแล้วนะคะเขาเป็นดอกแก่หมดแล้วเนาะเด็ดใบแมงลักเสร็จก็มีลูกโดดนะคะพริกสีเขียวสีแดงสีแดงมีนิดเดียวเองอ่านอกนั้นเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็เห็ดเผาะค่ะแล้วก็เห็ดดอกสีแดงๆเนาะเป็นเห็ดกอแดงเห็ดน้ำหมากเนาะ เราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งเห็ดเผาะทั้งพริกแกงทั้งหน่อไม้ทั้งอาชะอมใบแมงลักลูกโดดฟักทองเรียบร้อยนะคะวันนี้แม่ผึ้งจะใช้น้ำยานางสำเร็จนะคะซื้อมาแค่หนึ่งถุงจ้ะ น้อยไปเดี๋ยวจะเติมน้ำเอาเนาะพริกแกงเสร็จแล้วแม่ผึ้งไม่ได้ตำข้าวเบื่อนะคะแม่ผึ้งจะใช้แป้งมันแทนข้าวเบื่อจ้ะเพราะว่าแม่ผึ้งไม่มีข้าวเหนียวนะคะไม่ได้กินข้าวเหนียวไม่ได้ซื้อข้าวสารข้าวเหนียวมาไว้เนาะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะวันนี้น้ำยะนางของแม่ผึ้งน้อยนะคะแม่ผึ้งก็เติมน้ำเปล่าไปถ้วยนึงนะคะแล้วก็เติมน้ำยะนางที่ซื้อมาค่ะไม่ได้เก็บใบยะนางที่หลังบ้านมาคั้นไม่ได้ทำเนาะก็มีอยู่แต่ไม่เยอะก็ขี้เกียจด้วยแหละ <laughs> นำฟักทองลงไปต้มเลยจ้าแล้วก็ใส่เห็ดเผาะไปพร้อมเลยนะคะเพราะว่าน้ำยังไม่เดือดก็ไม่เป็นไรเนาะเขาเป็นผักก็ผักที่สุกยากก็ใส่ลงไปก่อนเลยจ้ะ เห็ดเผาะนะคะแกงกับอะไรก็อร่อยจ้าทำเมนูเดี่ยวๆผัดกะเพราก็อร่อยนะแม่ผึ้งก็ยังไม่ได้ผัดกะเพราเลยนะคะต่อไปก็ใส่ลูกโดดจ้ะวันนี้มีแต่พริกสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เนาะอ่าน้ำเดือดแล้วจ้าเห็ดของเราก็ใกล้จะสุกแล้วแหละคนดูก่อนนะคะก็หน้าตาสีสันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะมีเห็ดดอกด้วยนะคะ ฟักทองนี่ก็เหนียวนะคะอร่อยมากเลยค่ะ เราต้มฟักทองแล้วก็เห็ดไปสักพักแล้วเราใส่พริกแกงไปเลยค่ะพริกแกงก็ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะชอบเข้มข้นหรือว่าจะไม่ตำก็ได้เนาะจะทุบตะไคร้ใส่นะคะก็ได้นะแต่แม่ผึ้งก็ชอบตำจ้าต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้นะคะหน่อไม้แม่ผึ้งต้มแล้วค่ะต้มให้จืดแล้วนะคะจะนำไปจิ้มกับน้ำพริกก็ได้เลยนะเนี่ยแม่ผึ้งก็ฝานเป็นชิ้นๆนะคะไม่ได้สับก็ชิ้นประมาณนี้ก็พอดีค่ะต่อไปเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ หน่อไม้ก็อ่อนๆเลยนะหน่อไม้ที่สวนพี่สาวกำลังออกเลยค่ะพี่สาวก็จะมีลูกค้าประจำเนาะแม่ค้าก็รับนะคะแล้วก็จะมีแบบแม่ค้าทำกับข้าวขายเนาะก็จะรับประจำเลยพี่สาวก็จะส่งเป็นทีละสิบโลสิบโลหน่อไม้ของพี่สาวออกตลาดตลอดเลยจ้ะ นี่นะคะหน้าตาแกงเปรอะของแม่ผึ้งก็จะประมาณนี้ต่อไปก็ปรุงรสตามใจชอบจ้ะแม่ผึ้งก็ใส่น้ำปลาร้าเป็นสองทัพพีนะคะพอดีนะคะอย่าอย่าเห็นว่าแม่ผึ้งใส่เยอะแล้วว่าจะเค็มไม่เค็มจ้าผงชูรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็ อ่ารสดีจ้าน้ำปลา ประมาณนี้เนาะอ่าแกงหม้อนี้รู้สึกว่าจะจางสักหน่อยนะแม่ผึ้งไม่ได้ใส่ เค็มมากเนาะชิมแล้วว่าจางต่อไปแม่ผึ้งก็จะละลายแป้งมันจ้ะใส่น้ำนะคะแล้วก็คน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 อ่าแม่ผึ้งก็จะใช้แทนข้าวเบื่อเนาะไม่ได้ตำข้าวเบื่อไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะคะ ก็ใส่แป้งมันละลายน้ำแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็คนแล้วก็ใส่ราดลงไปในหม้อแกงเลยค่ะแกงเปรอะของเราถ้าไม่ชอบเหนียวข้นก็ไม่ต้องใส่เนาะบางคนเขาบอกว่ากินแบบเหนียวเหนียวไม่เป็นก็มีนะคะอ่าแต่แม่ผึ้งก็ว่าก็ใส่สักหน่อยนะคะถ้าไม่ใส่เลยก็จะโหลงเหลงเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะใส่ไปแล้วก็ดูน่ากินน่าจะหนืดหนืดข้นๆนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ข้นแรงเนาะไม่ได้เหนียวแรงนะคะเห็ดเผาะเป็นลูกๆเม็ดๆแบบนี้เลยจ้า ปีนี้เห็ดเผาะก็กินอิ่มจุใจเลยจ้ะ เพราะว่า อ่า ไปหาเองเนาะ ไม่ได้ซื้อเลยโลละห้าร้อยเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักชะอมนะคะ หรือว่าผักขา แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ผักอีตูจ้ะ ใส่ลงไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ นี่เลยแม่ผึ้งก็ใส่ไปประมาณนี้เลยจ้ะ กดกดกดให้เขาจมน้ำสักหน่อยเนาะ ให้เขาสลดสักหน่อยนะคะ คนโคเลโคเลให้เข้ากันจ้า หน้าตาก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็ดเผาะแกงใส่หน่อไม้ใส่ฟักทองเป็นแกงเปรอะจ้า แบบนี้เลยหืมหอมน้ำปลาร้านะคะ หอมผักชะอม หอมใบแมงลัก เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมกินข้าวด้วยกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็ตักให้พี่สาวแล้วก็ตักให้อ่ะญาติด้วยนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ถุงหนึ่งคนละถุงเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตักใส่ถ้วยใส่จานกันเลยจ้ะ เออลืมชิมชิมก่อนแซ่บบ่แซ่บอ๋อแกงเองซิมเองก็แซ่บเองตัวเนาะ นี่เห็ดเผาะลูกขาวๆเลย อร่อยมากค่ะ ดังปละเวลาเคี้ยวไป มาค่ะ ตักใส่ถ้วย นี่เลยอืมอร่อยมากแซ่บมาก อยากให้ชิมค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย